ถ้าสาวๆ คนไหนไม่อยากเสียเวลากับการแต่งหน้าไร้ดั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรืองัดทุกเทคนิคเมคอัพขั้นเทพแล้ว แต่จมูกก็ยังไม่โด่งพุ่งสวยอย่างเป็นธรรมชาติสักที ต้องตามพี่จอยไปหาตัวช่วยดีๆ ที่เดอะคลินิกเลยค่ะ
สวยกระจาย by The Clinic
โอ้ คนนี้น่าได้รูปมากสวยจังเลย
เสร็จแล้วค่ะ เป็นหรือยังคะพี่จอย
อืมก็สวยแล้วนะแต่ มันขาดอะไรไปสักอย่างนะ
ขาดอะไรอะคะ ปัดแก้มเนี่ยก็ปัดแล้ว shading เนี่ยก็ทำแล้ว
อืม จ้ะ
ไฮไลท์จมูกเนี่ยทำแล้วค่ะ
นี่ไงอ้อมพี่รู้ละ
อะไรคะ
อย่างอื่นนะแต่งหน้าอำพรางได้นะจ๊ะอ้อมแต่จมูกเนี่ยแต่งยังไงก็ไม่เป๊ะไปปรึกษาคุณหมอกับพี่ไหมหนูนะจะลืมคำว่าแมบไปเลยแมบคืออะไร
อืม โอ้ยคืออะไร ไปเลยค่ะ
โอ้ ยคุณหมอโก้ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าคุณจอยพาใครมาด้วยครับเนี่ย
โอ้นี่ค่ะน้องอ้อมเหี่ยวข่าวสาวดาวกระจายค่ะ
ค่ะ
วันนี้ว่าจะพาน้องอ้อมมา up level ความสวยกับคุณหมอนิดนึง
ครับ
ถ้าได้แบบนั้นนะคะ คุณหมอก็จะเลิศเลยค่ะเพราะทุกวันนี้นะคะ
ครับ
รู้สึกสวยแบบดั้งแผ่แบบยังไงก็ไม่รู้
ครับ เท่าที่หมอประเมินดูในส่วนความสูงของสันจมูกจะขาดไปนิดหน่อยนะครับ
แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงคะคุณหมอ
โปรแกรม Nose Reconstruction ช่วยได้นะครับ
อ้อมเห็นเนี่ยดาราหลายคนเนี่ยทำจมูกแล้วก็ดวงก็พุ่งปี๊ดเหมือนจมูกเลยนะคะ แต่บางคนเนี่ยทำแล้วชีวิตดับก็มีนะ
โอ้ยอ้อมจ้าไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้กับพี่เพราะที่นี่เชื่อถือได้เขาจะออกแบบรูปจมูกของหนูเนี่ยให้เข้ากับรูปหน้า
ที่นี่ศัลยแพทย์จะเน้นในเรื่องของเทคนิคการปรับรูปทรงจมูก โดยจะคำนึงถึงความปลอดภัยของคนไข้เป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็เราดูตามองค์ประกอบโดยรวมของใบหน้า
นะ
ตามความต้องการของคนไข้ แล้วก็ความสวยงามอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ
แล้วอย่างจมูกอ้อมอย่างนี้ล่ะคะคุณหมอควรจะ ปรับยังไงดีคะ
ครับการผ่าตัดจะเป็นในเรื่องของการใส่ซิลิโคนสำเร็จรูปนะครับเป็นเกรด
ค่ะ
เอ บิดได้นะครับ เราก็จะเปิดแผลด้านในนะครับ ตัวแผลนี้ก็จะค่อนข้างเล็กแผลหายไวบอบช้ำน้อยนะครับ ส่วนในส่วนปลายจมูกเนี่ยหมอจะใช้ในเรื่องของกระดูกอ่อนหลังใบหูมาต่อนะครับ ทรงจมูกแล้วโดยเฉพาะฐานก็จะแคบเข้านะครับ ในส่วนปลายก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆหยดน้ำแล้วก็พุ่งสูงขึ้นด้วย
ก็ดีนะคะ เพราะว่าจมูกอ้อมเนี่ยจะได้เรียวโด่งเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะคุณหมอ
รับรองอ้อมว่าเธอจะสวยกระจายแบบทุกช็อตแน่นอน
จะได้สวยเหมือนพี่จอยไงคะ
พูดถูกพูดมีเหตุผลมากอ้อม
ใช่ไหม
จัดเลยค่ะคุณหมอเอาให้สวยกว่าจะก็ได้
แอบชวนพี่อ้อมไปเสริมความงามให้เป๊ะปังอยู่คนเดียว ไม่เห็นจะชวนมิ้งไปด้วยเลยนะคะพี่จอย กลัวมิ้งจะเป๊ะกว่าละสิ <laughs> ล้อเล่นนะคะ